สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวธาตุน้ำในเดือนพฤศจิกายน พศ 2568 นะคะ ชาวธาตุน้ำมีราศีกรกฎ ราศีมีน แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ บุญนำพาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทย วันที่แต่ละราศีจะอยู่ใต้คลิปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะมีสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็เขาคนนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกด Super Thanks หรือกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนนะคะ ขอไพ่10ใบนะคะ1เหรียญ โอ้ ดีมากๆเลย ไพ่1เหรียญขึ้นมา ไพ่1เหรียญขึ้นมาใบแรกนะคะ The Tower 10เหรียญ โอ้ มีเงินนะคุณน่ะ ราชาถือดาบ บางคนคุณเป็นคนรวยนะคะ มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน โอ้ เป็นคนโสดที่อยู่ได้ด้วยตนเอง 4ดาบ โอ้ เป็นคนโสดที่รักตัวเองนะคุณน่ะ 9ไม้เท้า 8ไม้เท้า พลังงานของชาวธาตุน้ำในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะมีโชคนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไพ่1เหรียญขึ้นมาใบแรกนะ บางคนคุณจะมีโชคแบบฟลุกๆ โชคแบบกระทันหัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะ เห็นไหม The Tower คือความกระทันหัน 1เหรียญแล้วก็10เหรียญ The Tower อยู่ตรงกลาง คุณจะมีโชคลาภแบบกระทันหัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว โชคลาภแบบฟลุกๆนะคะ บางคนอาจจะได้โชคลาภทางด้านการเสี่ยงทาย บางคนอาจจะได้โชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาแบบฟลุกๆทางใดทางหนึ่ง เข้ามาในชีวิตนะคะ หรือบางคนก็อาจจะได้ของขวัญของมีค่าของฝากจากคนรักก็ได้นะ หรือจากเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ โชคลาภแบบฟลุกๆนะคะ บางคนคุณเป็นคนรวย คุณมีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ 1เหรียญ มีมรดกทรัพย์สินเงินทอง10เหรียญเห็นไหม คุณมีพร้อมเพรียงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่รอบกายคุณนะ 9ถ้วยเห็นไหม ปัจจัยสี่รอบกายคุณมีพร้อมเพรียงทุกสิ่งทุกอย่าง 9เหรียญคุณมีเงินล้อมรอบอยู่ตัวคุณ 10เหรียญคุณเป็นคนรวย คุณมีมรดกทรัพย์สิน มีพร้อมเพรียงทุกสิ่งทุกอย่าง มีบ้านมีรถทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเพรียงนะคะ คุณอยากจะได้อะไรก็ได้ คุณมีเงินอยู่ในมือของคุณ คุณอยากจะใช้จ่ายอะไร อยากจะได้อะไร คุณก็ได้หมดนะคะ คุณเป็นคนมีเงินนะ บางคนนะคะ หรือบางคนถ้าคุณคิดว่า ฉันไม่ได้เป็นคนรวย ฉันไม่ได้เป็นคนมีเงินนะ ฉันก็ใช้ชีวิตของฉันแบบ ไม่ขัดสน สบายๆอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าคุณยังไม่ได้มี คุณยังไม่ได้รวยตอนนี้นะ ในอนาคตคุณจะรวยเห็นไหม แปดไม้เท้าขึ้นมา ในอนาคตวันข้างหน้าชีวิตของคุณจะมีความสำเร็จ คุณจะมีเงินมีทองใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือไม่ขาดสายนะคะ บางคนนะคะ ถ้าตอนนี้คุณมีอุปสรรคและปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาในชีวิตของคุณ แปดไม้เท้าขึ้นมาแล้ว ชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงิน จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน อาจจะมอบโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการงานให้คุณทำ และคุณทำงานตรงนั้น คุณได้เงินดี ได้เงินเป็นกอบเป็นกำก็เป็นไปได้ หรือบางคนมีปัญหาในเรื่องของการงานรองานอยู่ในตอนนี้ คุณกำลังจะได้งานนะคะหนึ่งเหรียญขึ้นมาแล้ว จะมีคนหยิบยื่นโอกาสทางด้านการงาน การเงินมาให้คุณ และคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ งานตรงนี้เป็นงานที่ดี เป็นงานที่คุณทำแล้วแบบคุณมีเงินเก็บนะคะ คุณมีความสบายใจ คุณมีเงินเก็บ คุณมีเงินใช้จ่ายแบบสบายๆนะคะ บางคนชีวิตของคุณมีความราบรื่น มีความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน คุณมีความสำเร็จ นะคะ คุณเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง มีภาวะเป็นผู้นำในตัวเอง คุณเป็นคนที่แบบคุณจะทำอะไรคุณคิด แล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเอง นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่แบบ คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำลงไปน่ะจะต้องมีความสำเร็จ แต่ก็สำเร็จจริงๆนะคะเห็นไหม แปดไม้เท้าแล้วก็หกไม้เท้าขึ้นมานะคะ คุณเป็นคนโสดที่อยู่ได้นะคะเห็นไหม9เหรียญ9ถ้วยนะคะ คนโสดที่แบบว่า คุณมีการงานมีการเงินที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างคุณอยู่ได้ คุณรักตัวเอง ดูแลตัวเองสรรหาอาหารการกินมาดูแลสุขภาพตัวเองทำให้ตัวเองดูสวยดูหล่อตอนนี้นะ และก็มีคนเข้าหาคุณนะ มีคนมารักมาชอบมาจีบคุณเยอะนะ บางคนนะ แต่คุณไม่ได้สนใจใครเห็นไหม คุณนั่งกอดอกไม่ได้สนใจใครเลย ใครที่จะเข้ามาจีบคุณ คนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ เพราะว่า บางคนในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะพบเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ The Tower เห็นไหม จบกับความรัก บางคนจบกันกระทันหัน บางคนทะเลาะกันอย่างรุนแรง บางคนก็ไม่ได้ทะเลาะกัน อยู่ดีๆก็จบกันไป นิ่งเงียบกันไปเฉยเลยก็มีนะคะ เองทำให้คุณยึดติดเรื่องเก่าๆ เรื่องในอดีตที่คุณเคยพบเจอในเรื่องของความรักที่ผ่านมา มันติดตรึงตราตรึงอยู่ในหัวของคุณ เพราะในตอนนั้นคุณเครียดมากนะคะกับความรัก หลังจากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักของคุณมันจบสิ้นลง ต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบไปแล้ว คุณเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง เป็นคนที่แบบว่า รักคนยากนะคะ คุณเอาใจมาหยุดอยู่กับตัวเองรักตัวเอง คุณคิดว่า ใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณมาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณเห็นไหม มีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมาย แต่คุณมองดูแล้วว่า ไม่ใช่คนที่เข้ามาหาคุณทั้งหมดนั้นน่ะ เขาเข้ามาไม่ได้มาจริงจังจริงใจกับคุณ จึงทำให้คุณไม่ได้สนใจ คุณคิดว่าคุณจะรอคอยคนที่ใช่ของคุณ คนที่จะเข้ามาเป็นคนรักรักเดียวใจเดียวกับคุณ มามีความรักที่มั่นคงให้กับคุณ มาอยู่กับคุณเป็นครอบครัว อย่างมีความสุขอย่างมีความมั่นคง จนถึงแก่ถึงเฒ่าเท่านั้น คุณถึงจะเปิดใจ นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันนะว่าคุณจะพบเจอคนรักแบบไหน นะคะ คุณจะเจอความรักแบบไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ขอดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ อัศวินถือดาบ โอ้ ชาวธาตุน้ำคุณจะได้พบเจอคนรักของคุณคนนี้แบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ คุณอาจจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ไปพบเจอคนรักของคุณคนนี้ แบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้นะคะหรือเขาอาจจะทักมาหาคุณทางสื่อสารโลกออนไลน์ อยู่ดีๆเขาก็ทักมาหาคุณแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะคนคนนี้ก็อยู่ในธาตุลมตุลกุมเมถุนเขาอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนนิดหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะ หกไม้เท้า เขาเป็นคนที่มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน เขาอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็ได้นะคะหรืออาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางทุกชนิดก็ได้นะคะ คนคนนี้เขากำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขาอาจจะอยู่ในธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาเป็นคนทางไกล ไกลจากคุณไปนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะหรือเป็นคนไทยเราก็ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ นะคะ หรือเป็นคนไทยเราก็ได้ที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือต่างตำบลก็เป็นไปได้นะคะ บางคนคุณจะพบเจอคนคนนี้จากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ ตอนนี้บางคนอาจจะกำลังพูดคุยกันอยู่ก็ได้นะคะ หนึ่งไม้เท้าโอ้ธาตุไฟโดดเด่นมากเลยนะ คนคนนี้เขาเข้ามาจริงใจกับคุณ เขาหวังที่อยากจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณนะคะ The Tower โอ้ พบรักกระทันหันนะคะ เห็นไหมความกระทันหันขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะคะ พบรักแบบปุบปับฉับพลัน พบรักแบบที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ หรือคนโสดบางคนก็อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้นะ ที่จบกันไปพังกันไป ที่คุณกับเขามีปัญหาประเด็นกันจบกันกระทันหันก็ได้นะคะ เป็นแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าของคุณ ที่เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณก็เป็นไปได้นะคะ ราชินีถือไม้เท้า คนคนนี้เขาเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดี ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ คนคนนี้นะคะ และคนคนนี้เขาเป็นคนที่ขี้หวงขี้หึงด้วยนะคะ เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณนะเขาจะเข้ามาหึงมาหวงคุณนะ เพราะว่าเขารักคุณนะคะ โอ้หนึ่งเหรียญ คุณจะพบเจอคนรักสายเปย์แบบกระทันหัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยบอกได้เลยนะคะ ราชินีถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ สายเปย์เขาจะเข้ามาเปย์มาดูแลมา support คุณ เขาเข้ามาจริงใจกับคุณ อยากจะเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณ อยากจะมีความรักที่มั่นคงกับคุณนะคะ ถ้าคุณกับเขาศึกษาดูใจกันพูดคุยกันได้สักพักหนึ่ง เขาอาจจะมาขอคุณแต่งงาน นำเงินก้อนนี้มาเป็นสินสอดทองมั่นขอคุณแต่งงานก็ได้นะ เพราะว่าซุ้มประตูแห่งการแต่งงานมีอยู่นะคะ โอ้ ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำ คุณจะได้พบเจอคนรักสายเปย์แบบกระทันหัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ โอ้ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยคนคนนี้นะ มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา และคุณกับเขามีความแตกต่างกันนะ บางคนแตกต่างกันด้านอายุ แต่ก็ต้องระวังดูดีๆด้วยนะ บางคนคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตกับคุณ เขาอาจจะมีเจ้าของของเขาอยู่แล้วก็ได้ ที่เข้ามารักมาชอบคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ The High Priestess คือไพ่ที่คลุมเครือเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้ ที่มารักมาชอบคุณนะคะ Strength โอ้ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง เป็นคนที่แบบว่ามีภาวะเป็นผู้นำ แต่คนมีอีโก้คนนี้จะเข้ามายอมคุณนะคะ เพราะว่าเขามองเห็นว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ใจดี ถ้าคุณได้รักใครแล้วคุณรักจริงจริงจังจริงใจ พร้อมที่จะมอบความรักที่ไร้เงื่อนไขให้กับคนรักของคุณ เขามองดูแล้วว่าคุณนี่แหละ คือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขานะคะ เขาจึงเข้ามายอมคุณ ยอมให้คุณมาง้างปากเขาเห็นไหม โดยที่เขาไม่ได้ทำร้ายคุณเลย เพราะว่าเขามั่นใจว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุด ที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขา ที่จะเข้ามาเป็นภรรยาเป็นสามีของเขา เขาจึงยอมคุณทุกอย่าง และเขาจะเข้ามามีความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณ จะรักคุณไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ The Emperor เข้มแข็งแข็งแกร่งมีภาวะเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าตัดสินใจด้วยตัวของเขาเอง เขาจะไม่ใช้อีโก้กับคุณ นะคะ เขาเป็นคนที่น่าเกรงขาม เป็นคนที่แบบว่า ดูแบบ มีสง่าราศี น่าเกรงขามอะไรประมาณนี้คนคนนี้นะ คะ คือบอกได้เลยว่า รูปร่างหน้าตาดีหุ่นดี ดูดีเขาเหมือนคนที่แบบว่า มีเสน่ห์แล้วก็มีสง่าราศี ดูดีคนคนนี้นะ เขาจะเข้ามาเปย์คุณ นะคะ10 ดาบ โอ้ คนคนนี้เขาเคยผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ ความรักพัง ความรักไปต่อไม่ได้ ความรักที่แบบ เขาก็ได้นะ ที่เขาเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่แบบว่า จะทำอะไรก็ตามใจตัวเองทั้งหมด เขาเป็นคนที่ทำลายความรักของเขากับคู่ของเขาที่ผ่านมา ล้มไปพังไป จบกันไป ความรักของเขาพังที่เขาได้เคยพบเจอที่ผ่านมา ทำให้เขาทุกข์นะคะ10 ดาบ The Tower นี่ความทุกข์นะคะ บอกได้เลยว่าทุกข์สุดๆ เขาพบเจอที่ผ่านมานะ ความทุกข์ที่ผ่านมาคือบทเรียนที่ทำให้เขาคิดได้นะคะว่าความมีอีโก้ของเขานั่นแหละที่ทำให้ความรักของเขาในครั้งนั้นต้องจบไปพังไป เมื่อคุณได้พบเจอคนคนนี้ เขาจะเข้ามาแบบ เขาจะไม่ใช้อีโก้กับคุณนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่มีเหตุและผล เป็นคนที่ รู้ทั้งหมดแล้วอ่ะเพราะว่าเขาเจอบททดสอบในเรื่องของความรักมาหมดแล้วนะคะ เขาจะเข้ามายอมคุณ เขาจะเข้ามาทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในครั้งนี้ มีแต่ความราบรื่นพุ่งไปข้างหน้าลุดไปข้างหน้าด้วยกัน ไปสู่ความมั่นคงด้วยกันนะคะ โอ้หนึ่งถ้วยแล้วก็หนึ่งเหรียญตรงกันมาขยายกันนะคะเพื่อนๆดีมากๆเลยชาวธาตุน้ำคุณจะได้พบเจอคนรักของคุณคนนี้ เป็นคนรักที่บอกได้เลยว่าดีมากๆนะคะเพราะว่าเขาอะเหมือนคนตื่นรู้นะคะเขาเจอบททดสอบมาเรียบร้อยแล้วเขาจะเข้ามาเริ่มต้นความรักกับคุณ เขาจะเข้ามารักคุณ เมื่อเขาได้พบได้เจอและได้พูดคุยกับคุณแล้วนะคนคนนี้ก็จะรู้สึกในหัวใจของเขาเลยนะคะว่า คุณนี่แหละคือผู้หญิงและผู้ชายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ส่งมาเป็นของขวัญให้กับเขายื่นมือออกมาจากท้องฟ้ายื่นถ้วยยื่นความรักที่ดีมาให้กับเขา ก็คือคุณ ความรักที่ดีความรักที่มีความมั่นคงก็คือคุณ นะคะเขารักคุณเขาจะเข้ามายอมคุณคนคนนี้นะ เขาจะเข้ามาเปย์คุณ เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความรักที่เพียบพร้อมให้กับเขาเห็นไหมคุณมีความรักที่อ่อนโยนอ่อนหวานให้กับเขาความรักที่มั่นคงให้กับเขาซื่อตรงกับเขาแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยเขาคิดนะ เพราะเรามีหนึ่งถ้วยแล้วก็หนึ่งเหรียญขึ้นมาและเขาก็จะมีความรักที่ อ่อนโยนอ่อนหวานหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณรักเดียวใจเดียวให้กับคุณเช่นกันคนคนนี้นะคะ ราชินีถือเหรียญ โอ้ ชาวธาตุน้ำบางคนคุณจะพบเจอคนรักของคุณคนนี้ เขาอาจจะมีพลังงานของความเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่มีเงินนะ มีมรดกทรัพย์สินเงินทอง เป็นเจ้าบุญทุ่ม ทุ่มให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ก็จะเข้ามาทุ่มเทให้คุณคนคนนี้นะคะ หกถ้วย โอ้ ชาวธาตุน้ำบางคน จะมีคนเก่าๆมาง้อคุณนะ แฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าของคุณ ที่คุณกับเขาจบกันไปแล้วพังกันไปแล้วนะ นิ่งเงียบกันไปแล้ว เขาจะเข้ามาง้อคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เห็นไหมเขาเข้ามาง้อคุณ คุณก็ยอมให้อภัยเขานะคะ 10ถ้วย โอ้ คนคนนี้เขารักคุณมากนะ บอกได้เลย เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาไม่ได้มาเล่นๆ เข้ามาจริงใจกับคุณ เขาอยากจะมีอนาคตร่วมกับคุณ อยากจะมาสร้างอนาคตร่วมกับคุณ อยากจะมีความรักที่มีความมั่นคง ความรักที่สวยงาม ความรักที่สบายใจให้กับคุณนะคะ บางคน คนคนนี้ของคุณน่ะ เขาอยากจะมีลูกกับคุณด้วยนะคะ หรือถ้าเป็นพลังงานเก่าคนคนนี้ เมื่อเขาเข้ามา เขาเข้ามาจริงใจกับคุณ เขาอยากจะมาอยู่ข้างๆคุณ อยากจะมาเป็นคนรักที่ดีของคุณ The Star คนคนนี้ก็เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคม อาจจะเป็นคนของสังคมก็ได้คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่ามีรูปร่างหน้าตาดี หุ่นดีขาวอวบนะคะ แต่คนคนนี้เขารักคุณนะ เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเขารักคุณนะ คุณเหมือนดวงดาวที่ไปส่องแสงสว่างระยิบระยับอยู่ในหัวใจของเขานะคะ เมื่อเขาได้พูดได้คุยกับคุณแล้ว เขามีความสุข เขารักคุณ ชาวธาตุน้ำบางคน คุณจะได้พบเจอคนรักของคุณคนนี้ เขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ นิสัยเหมือนเด็กคนคนนี้นะ เอาแต่ใจ ขี้หึง ขี้หวง ขี้งอน ขี้น้อยใจ หรือถ้าเขาเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณ หรือคนที่อายุมากกว่าคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่หน้าเด็ก หน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้นะคะ คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แล้วก็คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเขาเยอะแยะมากมายเห็นไหม The Star แล้วก็เก้าถ้วยนะคะ แต่เขาไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆนะ ไม่ได้รักใครง่ายๆนะ เพราะว่าเขาเคยจบกับความรักมาก่อน คนคนนี้นะคะ เคยพังกับความรักมาก่อน ความรักที่ผ่านมาทำให้เขาทุกข์ ทำให้เขาเศร้า ทำให้เขาเสียใจ เขาไม่อยากจะพบ ไม่อยากจะเจอความรักเหมือนที่ผ่านมา จึงทำให้เขาแบบรักคนยาก มีคนมารักมาชอบเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดีนะคะ จึงมีคนอยากจะเข้าหาเขา นะคะ แต่คนคนนี้เขาไม่ได้สนใจใครเลยเห็นไหม เขาคิดว่าคนที่เข้ามาหาเขาทั้งหมดนั้นน่ะ เข้ามาแล้วเข้ามาหวังผลประโยชน์จากเขา เข้ามาแล้วไม่ได้รักเขาจริงจังจริงใจกับเขา เขาจึงไม่ได้สนใจใคร กอดอกแล้วก็หันหลังให้ คนที่เข้ามานะคะ เขาจะรอคอยคนที่จะเข้ามาเป็นความรักที่รักเดียวใจเดียวกับเขา แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขอย่างมีความมั่นคงเท่านั้น เขาไม่อยากจะให้หัวใจของเขาต้องไปเจ็บในเรื่องของความรักอีกต่อไป เขาอยากจะมีความรักที่อยู่ด้วยกันอยู่เคียงข้างกัน มีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะและคุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ คนคนนี้ก็จะได้พบได้เจอคุณนะคะ สามถ้วย บางคนคุณจะพบเจอคนรักของคุณคนนี้จากเพื่อนร่วมงานพัฒนามาเป็นแฟนก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ได้ นะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเห็นคุณแล้วนะเขารักคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงผู้ชายที่เป็นความสุขของเขา เมื่อเขาได้พูดได้คุยกับคุณแล้วเขามีความสุข คุณเข้ามาทำให้เขามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ คุณเป็นให้กับเขาได้ทุกอย่าง คุณเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้งคนรัก นะคะ คุณคือความสุขของเขา เขาจึงอยากจะได้คุณไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา เขารักคุณนะคะ Temperance โอ้ คนคนนี้เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เปลี่ยนแปลงแบบ หน้ามือเป็นหลังมือนะคะ ถ้าในตอนนี้ชีวิตของคุณแบบ พบเจออุปสรรคและปัญหาในเรื่องของการเงินการงานนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น เขาจะเข้ามาเป็นเจ้าบุญทุ่ม มาดูแลมาเปย์มา support คุณ ทำให้คุณสุขสบายนะคะ หรือบางคนถ้าในตอนนี้ชีวิตของคุณดีขึ้นอยู่แล้ว คนคนนี้ก็จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนนะคะไพ่ Temperance คือไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากๆนะคะ ไพ่ความรักคนโสดของชาวธาตุน้ำขึ้นมาทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะสรุปให้นะ บางคนก็จะเจอคนใหม่ๆของคุณไปเลยนะคะเพราะมีหนึ่งถ้วยขึ้นมาหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญคือพลังงานใหม่ๆ ที่คนคนนี้เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ บางคนคุณจะพบเจอคนรักสายเปย์ของคนคนนี้แบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว เขาจะเข้ามาเป็นเจ้าบุญทุ่ม ทุ่มเงินทุ่มทอง ทุ่มความรัก ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีๆให้กับคุณนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนทางไกล อาจจะเป็นคนต่างชาติได้เลยนะ หรือเป็นคนไทยเราก็ได้ที่อยู่ต่างประเทศ หรือ เป็นคนไทยเราก็ได้ที่อยู่ห่างจากคุณไปต่างอำเภอต่างตำบลหรือต่างจังหวัดก็ได้นะคะ หรือบางคนก็จะพบเจอคนรักที่หมู่บ้านเดียวกันนะคะเพื่อนเห็นไหมหนึ่งถ้วยหมู่บ้านเดียวกันหมู่บ้านใกล้เคียงกันนะคะ บางคนก็จะเจอทางไกล บางคนก็จะเจอทางใกล้แตกต่างกันไป เพราะแม่หมอดูพลังงานรวมนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขสบายเขาเป็นคนที่มีอีโก้ นะคะแต่เขาจะไม่ใช่อีโก้กับคุณ คนอีโก้คนนี้ เป็นคนที่เคยผ่านในเรื่องของความรักมาก่อนจบในเรื่องของความรักมาก่อนก็เจอบทเรียนบททดสอบในเรื่องของความรักมาเรียบร้อยแล้วนะคะจึงทำให้พลังงานของเขาความมีอีโก้ของเขาเขาจะเข้ามายอมคุณ เพราะว่าเขารู้แล้วความมีอีโก้ของเขาทำให้ความรักของเขาที่ผ่านมาพัง เขาจะไม่ใช้อีโก้กับคุณเด็ดขาดเขาจะเข้ามายอมคุณจะมีความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณ เขาเป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์ภูมิฐานรูปร่างหน้าตาดีถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ มีเสน่ห์มีสง่าราศีคนคนนี้นะ เขาเข้ามาจริงใจกับคุณนะคะไม่แน่นะในอนาคตถ้าคุณกับเขาได้ศึกษาดูใจกันไปสักพักเขาอาจจะขอคุณแต่งงานก็ได้1เหรียญนะคะขอคุณแต่งงานอยู่กับคุณเป็นครอบครัวอย่างมีความมั่นคงก็เป็นไปได้นะคะหรือชาวธาตุน้ำบางคน คนเก่าๆของคุณจะมาง้อคุณนะคะอาจจะเป็นแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าของคุณที่คุณกับเขาจบกันไปแล้วพังกันไปแล้วนะ บางคนจบกันกระทันหัน บางคนก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง บางคนก็ไม่ได้ทะเลาะกันงิกงองอนกันโกรธกันแล้วก็นิ่งกันไปเงียบกันไปหรือบางคนก็ อยู่ดีๆก็จบกันไปนิ่งเงียบกันไปเฉยเลยก็มีนะ คนเก่าๆของคุณนี่แหละจะมาง้อคุณไพ่6ถ้วยคือไพ่ของคนรักเก่าที่จะมาง้อขอโอกาส นะคะ ในวันที่คุณกับเขาจบกันไปพังกันไปคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ คิดถึงคุณมากเขาอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเอาไว้นะคะว่าขอให้ ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้กลับมา รักกันดังเดิมด้วยเถิดอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าคุณคือความสุขของเขา เขาจึงอยากจะได้คุณไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขานะคะเขารักคุณเขาพร้อมที่จะกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเพื่อคุณ มันมีความรักที่อ่อนโยนความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณรักเดียวใจเดียวให้กับคุณนะคะ ไม่แน่นะในการกลับมา ขอโอกาสคุณในครั้งนี้เขาอาจจะมาพูดมาคุยมาขอคุณแต่งงานก็เป็นไปได้นะคะ เมื่อเขากลับมาในครั้งนี้พลังงานของเขาเปลี่ยนไปนะพลังงานของเขาจะเป็นคนที่มีเงินนะคะ เขาเป็นคนรวยเขาจะเข้ามาเปย์มาดูแลมา support คุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบายทั้งกายและใจนะคะ นี่คือพลังงานความรักคนโสดของชาวธาตุน้ำขอให้เพื่อนๆชาวธาตุน้ำทุกคนทุกท่านพบเจอความรักที่ดีสุขสมหวังในความรักเหมือนไพ่ขึ้นมานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะสวัสดีค่ะ